ของเขาเลยนะครับ ผมกำลังพูดถึงคุณแอนดรูว์ เกรกสัน พระเอกที่ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละครตั้งแต่อายุแค่ ยี่สิบแปด ปีครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปจากวงการนานครับ ครั้งนี้เขากลับมาพร้อมกับบุคลิกที่เปลี่ยนไป เป็นบุคคลที่ยอมเปิดเผยตัวเองมากขึ้น ยอมพูดคุยมากขึ้น และจริงหรือเปล่าที่ว่าเขาตกอับจึงกลับเข้าวงการ วันนี้ท่านจะได้รับทราบเรื่องราวส่วนตัวลึกๆของเขาครับ เรียกว่าเป็นการเปิดเผยตัวตนทางรายการแนวสัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ครั้งแรกที่รายการตีสิบนี้ครับในรอบ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา ขอเชิญท่านพบกับแอนดรูว์ เกรกสันครับ สวัสดีครับ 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 Yeah. เชิญนั่งฮะ พอแล้ว พอแล้ว ไม่ไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่ค่อยมีเวลา เห็นไหมหายหน้าไปนานๆมันได้ผลอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เออคนกรี๊ดกร๊าดเออ
นี่ครับหายไปบ่อยๆก็ได้ครับ
หาย หายไปกี่ปีแล้วแอนดรูว์หายหายไปกี่ปี
อ่าสองปีกว่าเกือบสามปีครับ
อันนี้คือละครใช่ไหมฮะ
ครับผม
สองปีกว่าสามปี
มหานครนะคะ ซึ่งนอกจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะจะขึ้นเวทีชี้แจงนโยบายกับชาวกรุงในช่วงค่ำแล้วนะคะก็ยังถือเป็นการเปิดตัวดรีมทีมเศรษฐกิจของพรรคซึ่งประกอบไปด้วยอดีตรองนายกรัฐมนตรีอย่างนายโอฬารชัยประวัตินะคะและก็นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณอย่างเป็นทางการด้วยนะคะในช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆที่เวทีปราศัยสวนลุมพินีนะคะคุณพัชยามหัทโนธรรมรายงานสดจากที่นั่นค่ะ
ค่ะหลังจากฝนตกเอาฤกษ์เอาชัยให้กับเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยครั้งแรกในกรุงเทพมหานครไปแล้วนะคะขณะนี้ค่ะทางด้านของดรโอฬารชัยประวัติค่ะ
นอกจากนี้ พรรคเพื่อไทยมีนโยบาย ที่จะ เสริมสร้างทักษะและสมรรถนะ
ผู้นำในส่วนของผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจของเมืองไทยก็ได้กำลังพูดปราศัยอยู่บนเวทีในนโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยในหัวข้อว่าเลือกเพื่อไทยสร้างความแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจค่ะโดยก็ได้พูดในหลายเรื่องด้วยกันนะคะว่าพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรบ้างหากได้รับเลือกเข้ามาเป็นรัฐบาลค่ะก็
ของคนงาน ของคนทำงาน ด้วยการ ให้บริการฝึกอบรม แก่ ผู้ที่ นายจ้างส่งมา และนายจ้างเป็นผู้กำหนดว่าจะให้ เพิ่มทักษะ
กลับมาเจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้คุยกับคุณเก๋ชลดาเมฆราตรีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบินตุรกีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอแก้ข่าวนิดนึงนะคะไม่ใช่สนามบินตุรกีค่ะ
มา อ่า ฮะ
เป็นชาโตโกที่ปารีสค่ะที่ฝรั่งเศส
อ๋อเป็น
สนามสนามบินปารีสคือเราจะบินจากปารีสมาอิสตันบูลมา transit เครื่องเพื่อที่จะกลับมาเมืองไทยกรุงเทพ
อ่าแต่เป็นสายการบินตุรกี
เป็น Turkish Airlines ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นพนักงานของสายการบิน Turkish Airlines
Turkish ใช่ค่ะ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามบินใหญ่เลยนะฮะ
ที่ที่ที่ปารีสที่ชาโตโกใหญ่เลยค่ะ ใหญ่เหมือนสุวรรณภูมิเลยแบบใหญ่มากๆค่ะ
นี่ยิ่งยิ่งเรื่องใหญ่ขึ้น
ก็คือมันคือจริงๆเราไม่ได้เจตนาอยากจะบอกออกตัวไว้ก่อนว่าจริงๆเราไม่ได้ตั้งคือเก๋ไม่ได้ตั้งใจจะแบบไปหาเรื่องเขาเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้ที่แบบมีข่าวออกมาเนี่ย คือเหมือนกับว่าพอมาเป็นเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าเรามาพูดเพื่อความถูกต้อง และเก๋รู้สึกว่าคงไม่ใช่เก๋แค่คนเดียวเป็นครั้งแรกแน่ๆที่เดินที่แบบเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตัวเอง
เกิดอะไรขึ้นคือวันทีมเนี่ยไปสิบแปดคน
คือทั้งทีมงานเนี่ยต้องบอกว่าเราไปถ่ายรายการฟ้าเมืองไทยนะคะ
อืม
คือในในทริปนี้เราไปถ่ายรายการทีวีเป็นเป็น
ครับ
Beauty Guru นะคะของผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม
อืมอืม
พี แอนด์ จีก็พาแปดสาวผู้โชคดีที่ได้
ครับ
เดือนหน้าพี่พาไม่ได้เออเอาเป็นกลางเดือนได้ไหมคะอย่างนี้อ่ะต้องรู้จักวิธีการเจรจา
เออ แต่ถ้ากลางเดือนยังไม่ได้เอายังไงเอายังไงไปสักวันสิไปสักวันจะไม่ว่างเลยเหรอ
อ่ะกลางเดือนไม่ได้เอาปลายเดือนได้ไหมคะเมื่อไหร่ได้แล้วคะพี่บอกน้องมาเลยค่ะ
อ๋อ เออจะเอาปลายเดือนหรือปลายชีวิตล่ะ
อ่า เออ
ให้เลือกเร็ว
เออ
ต้องมีหางเสียงด้วยค่ะจะปลายเดือนหรือปลายชีวิตคะ
นะ ใช่ใช่ นะขอบคุณให้ติดปากรับรองเขาปฏิเสธเราไม่ลงถ้าเราพูดแบบอ้อนขนาดนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเราจะต้องหาโอกาสในการกล่าวชื่นชมคู่ของเราเสมอ
ดูไม่เข้ากันมาก ค่ะ อืม อ่าอันนี้จริง
แต่การชื่นชมเนี่ยนะคะจะต้องชื่นชมด้วยความจริงใจ
เออ
เขาบอกว่ายิ่งเราชมคู่ของเรามากเท่าไหร่เขาจะยิ่งทำดีต่อเรามากขึ้นเท่านั้นเป็นเรื่องของจิตวิทยา
เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินโอ้ยน้ำเสียงนี้ไม่ใช่ค่ะ
เออ
สวัสดีครับได้เวลาของสเก็ตข่าวครับสเก็ตแรกไปที่อุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ จังหวัดร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับรณรงค์ให้เด็กๆนั้นภูมิใจในแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดของตัวเองครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับคุณวันชัยสุทินก็เลยจัดนิทรรศการนะครับเล่าเรื่องราวผ่านกำแพงครับ เนี่ยครับจัดที่อุทยานประวัติศาสตร์แล้วก็ทำทุกอย่างย้อนยุคนะครับแม่ค้าแม่ขายนั้นแต่งตัวย้อนยุค ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ น้ำแข็งกดครับ
สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์
ค่ะ
นั่นคือน้ำอบค่ะ
อ่า
วันนี้นำเสนอน้ำอบเจ็ดกลิ่น
โอ
ค่ะ
อยู่ด้านข้วามือพี่ปุ้ยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
นี่เหรอคะ เราจะเอื้อมกันไปถึงไหมคะพี่ปุ้ยน้ำเสียรบกวน
จะจะเอาน้ำอบมีมากกว่า
เอากระเช้าเอากระเช้าค่ะ
มันมีกลิ่นอื่นด้วยเหรอ
ใช่
ปกติเราก็ดมมีกลิ่นเดียวอย่างนี้นะมีเจ็ดกลิ่นเลยเหรอ
ถูกปกติที่ดมกลิ่นเดียวนั่นคือเป็นกลิ่นดอกมะลินะแม่
ค่ะ
เขาบอกนั่นเป็นกลิ่นปกติค่ะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตบอกว่าผลิตกันเลยเจ็ดกลิ่น
โอ้
และเป็นเจ็ดกลิ่นที่เราสามารถปรุงกันเองได้นะคะลอง
ค่ะ
ไหนๆขอลองดมดมหน่อย
อันนี้คือน้ำอบที่แม่ได้กลิ่นทุกปีทุก กลิ่นมะลิ อันนี้กลิ่นมะลิ
อยากทดลอง
อันนี้กลิ่นกุหลาบ
เขย่าก่อนนะเขย่าก่อนนะคะ
กลิ่นกุหลาบ เขย่าก่อนดื่มใช่ไหมคะ
ก่อนดมค่ะ
ค่ะอ๋อขอบพระคุณนั่นไม่บอกแย่เลยค่ะเนี่ย
น้ำอบที่รายการนำมาเสนอวันนี้นะคะอยากจะสอนคุณผู้ฟังหรือว่า
หอมหอม
อยากจะแนะนำคุณผู้ชมด้วยว่าให้ปรุงกันเองได้
เออเออหอม
ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเนี่ยบอกว่าเอาสูตรมาให้เลยนะคะ
ค่ะ
ลองดูนะคะเจ็ดกลิ่นที่ว่านี้นะคะมีตั้งแต่กลิ่นดอกกุหลาบดอกมะลิการะเวกจันกระเพาะลีลาวดีราชาวดีแล้วก็กลิ่นโมกค่ะเคล็ดลับของการ
ค่ะ
ตอนเจาะโอเน็ต สำหรับน้องๆหลายต่อหลายคนก็เครียดกันอยู่พอสมควรเพราะว่าไปทำข้อสอบนี้มาเกิดอาการฉงนหนูและงงมากผู้ที่ออกมาให้คำอธิบายนะฮะก็คือคุณป้าอุทุมพรนะครับโอ้อาจารย์ป้าด้วยความเคารพเลยด็อกเตอร์เลยทีเดียวเขาบอกว่าข้อสอบโอเน็ตเนี่ยนะฮะไม่ได้เน้นเรื่องราวของความจำครับหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดของสังคมสมัยนี้ที่เด็กสมัยใหม่เนี่ยขาดกันอย่างรุนแรงเลยก็คือเรื่องของการวิเคราะห์นั่นเองในฐานะที่พี่จอนะฮะผ่านโลกผ่านประสบการณ์มาติดตามดูว่าติวเตอร์จอคนนี้นะฮะจะสามารถทำข้อสอบถูกต้องหรือไม่นะฮะลุยกันเลยดีกว่าครับพวกเราเฮ้ฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้งเออนะฮะมาเริ่มกันที่ข้อแรกดีกว่านะครับเริ่มจากหนึ่งสาวคนนี้หนูนิดนั่นเองนิดเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเป็นคนสวย ว้าวมีเพื่อนชายมาชอบเธอหลายคนโอ้ฮอตนะเนี่ยเธอมักไม่ปฏิเสธเมื่อมีเพื่อนชายชวนไปเที่ยวกลางคืนสิบเอ็ดรอดอนี่ว่าในที่สุดเธอมีสัมพันธ์ทางเพศกับเพื่อนชายจนมีอาการแพ้ท้อง <laughs> เดี๋ยวกันนะมีสัมพันธ์ทางเพศกับเพื่อนชายจนมีอาการแพ้ท้องนี่คือระหว่างมีสัมพันธ์ทางเพศแพ้ท้องขึ้นมาเลยเหรอครับทำไมมันไวไฟอย่างนี้เนี่ย <laughs> นี่นี่ผมพยายามวิเคราะห์โจทย์ด้วยความกลุ้มใจนิดจึงนำเรื่องไปปรึกษาเพื่อนชายซึ่งเพื่อนชายแนะนำให้ไปทำแท้งผลสุดท้ายนิดไปทำแท้งแต่ต้องเสียชีวิตด้วยการตกเลือดโอ้เศร้าเหมือนกันนะเนี่ยข้อสอบถามว่าข้อใดเป็นเหตุผลของการที่นิดมีเพื่อนชายมาชอบหลายคนข้อหนึ่งนิดเป็นคนสวยข้อสองมีมนุษยสัมพันธ์ดีข้อ
นะคะดิฉันหยิบยกมาจากหนังสือคู่มือถอนพิษรักนะคะแนะนำไว้ดีมากๆเลยวิธีนี้ก็คือการใช้ปิยวาจา อ่าเขาบอกว่าคู่สามีภรรยาหรือว่าคู่รักเนี่ยนะคะจะอยู่ด้วยกันได้อย่างยืดยาวเนี่ยถ้าใช้วาจาหรือว่าคำพูดที่ดีต่อกันหรือว่าปิยวาจานั่นเองปิยวาจาหมายความว่าอะไรปิยวาจาหมายถึงการพูดจาที่เป็นเหตุผลตรงไปตรงมาไม่เพ้อเจ้อส่อเสียดไม่โกหกและพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและเป็นมิตร หลักการใช้ปิยวาจามีดังนี้ค่ะเขาบอกเวลาพูดกับคู่ของคุณเนี่ยนะคะควรจะพูดด้วยน้ำเสียงเป็นกลางเพราะว่าน้ำเสียงที่เป็นกลางเนี่ยนะคะให้ความรู้สึกว่าสุภาพและจริงใจการใช้เสียงต่ำและหนักแน่นแปลว่าอะไรรู้ไหมจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าคุณกำลังข่มขู่เขาอยู่ส่วนการใช้เสียงสูงหรือว่าแหลมเนี่ยนะคะจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนเจ้าอารมณ์แล้วก็ไม่จริงใจ อีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับการใช้ปิยวาจานั่นก็คือว่าเวลาพูดกับผู้รักควรจะใช้สรรพนามให้ถูกต้องแล้วก็ลงท้ายด้วยหางเสียงทุกครั้งแต่สรรพนามอะไรจะถูกต้องเราก็ต้องสังเกตเองว่าคู่ของเราเนี่ยอยากจะให้เราแทนตัวเองและแทนตัวเขาว่าอะไรเช่นพี่แล้วก็น้องตัวเองเขาพ่อแม่เราก็ต้องไปศึกษาดูดีๆนะคะแล้วพูดกับเขาแต่ละครั้งเนี่ยลงท้ายทุกประโยคจะต้องมีคะหรือไม่ก็ต้องมีครับ ม
ต้องมีหางเสียง
ใช่หางเสียงเนี่ยเขาบอกว่าสามารถแสดงถึงความสุภาพนอบน้อมและการให้เกียรติกันได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะขอให้อีกฝ่ายทำอะไรให้เราเนี่ยนะคะจะต้องเป็นการสื่อสารเพื่อขอความร่วมมือ
อ่า
เรียกว่าขอความช่วยเหลือนั่นเองไม่ใช่ว่าใช้คำสั่งทำได้ยังไงเวลาเราจะขอให้คู่รักของเราทำอะไรให้เนี่ยนะคะ
ไปกันที่จังหวัดระยองครับสโมสรราชนาวีระยองก็ได้สร้างปรากฏการณ์ทำสถิติคนดูและรายได้จากค่าผ่านประตูมากที่สุดครับซึ่งกลุ่มผู้สนับสนุนชาวระยองก็พยายามผลักดันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้อย่างเต็มที่ซึ่งหากราชนาวีระยองไม่ตกชั้นในฤดูกาลนี้ครับฤดูกาลหน้าก็จะมีของดีให้เห็นอย่างแน่นอนครับติดตามได้ในช่วงของจับตากีฬาเด่นเที่ยงวันนี้ครับ ฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้เตะมาแล้ว สิบสอง นัด สโมสรราชนาวีระยองอยู่อันดับ สิบสาม มี สิบสอง แต้มยังอยู่ในโซนอันตรายแต่ทุกครั้งที่ลงเตะในบ้านที่สนามกีฬากลางของจังหวัดระยองจะมีชาวระยองประมาณ ห้าพัน คนเข้าไปให้กำลังใจนักเตะราชนาวีระยองจนเต็มความจุของสนามทุกครั้ง
นะ อ่ะเขาก็บอกว่าช่วงเวลาหายนะที่ไม่ควรจะเคลียร์กัน
ค่ะ
ผู้หญิงเป็นประเภทแบบว่าต้องเคลียร์นึกออกมาไม่งั้นไม่สบายใจ
ใช่ ค่ะ
กินไม่อิ่มนอนไม่หลับนะเขาบอกเลยบอกว่าเวลาหายนะที่ไม่ควรเคลียร์อันแรกคือผู้ชายกลับมาจากที่ทำงาน
ค่ะ
โอ้
โอ้ย
ยเหนื่อย
เออ
เหนื่อยหิวรถติดหงุดหงิด
เหนื่อย มาก
เปิดมาอ่ะเอาไงโอ้ยไม่ใช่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 หาน้ำเย็นให้เขาก่อนหาขนมมาอะไรเงี้ยเพอๆตอนที่อาจจะไม่พูดกันเนี่ยผู้ชายอาจจะคิดกันได้เออความจริงนะแฟนเราก็มีข้อดีเหมือนกันนี่นั่นเออนึกออกไหม
ไม่ได้ อืมใช่
เวลาง่วงนอนอย่าไปเคลียร์สิคะ
โอ้ไม่ได้
โอ้ยผู้ชายนะมีอยู่ไม่กี่อย่างในชีวิตที่ต้องการนะกินอิ่มนอนหลับแล้วก็เซ็กบกอย่าบกพร่องอะไรแค่นี้คือเขาแค่นี้จริงๆผู้ชายเลี้ยงง่ายเอาพูดจริงนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะหลับแล้วเนี่ยสมองเขาชัดดาว
อ่า อ่า ค่ะ
มันไม่มีสมองที่จะมาคุยกับเราถ้ามันง่วงตื่นขึ้นมา
มาคุยกันก่อนไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อะไรอ่ะเออ มีนะผู้หญิงบางคนอ่ะฝันร้ายฝันว่าผัวไปมีเมียน้อยปลุกผัวนี่ฉันฝันร้ายเอ้าผัวเกี่ยวอะไรอ่ะมี
โหดเนาะ อันนี้ไร้สาระไปนิดนึง
มีมีคนมาเล่าให้ฟังใครเหรอในฝันเนี่ยโอ๊ย
เออ จริงเหรอ
มีเมียน้อยนี่โอ๊ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใคร
เออ
แล้วเสร็จเวลาแห่งการที่เขาต้องใช้สมาธิทำงานอ่าอะไรเงี้ยไปเคลียร์ก็เขาก็ไม่มีสมาธิจะคุยกับเราโทรเคลียร์อย่าไปโทรเจอหน้าเคลียร์ดีกว่าไหมเพราะไม่รู้ตอนที่เราโทรไปเขาอยู่กับใครทำอะไรยังไงอยู่หรือเปล่าเขาก็พูดกับเราไม่ถนัดอาจจะอยู่แบบโอ้โหกลางกลางวงล้อมอยู่อะไรเงี้ยพูดไม่ได้
เออ ไม่ได้ อืม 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 เออ
เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นอนุบอกว่ามีคนหลายๆคนอาจจะทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่น
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ที่จะไปเคลียร์ตอนก็ไม่ได้เวลาสติแตกเอออันนี้อยู่รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสติแตกไปแล้วอย่างน้อยก็มีสติรู้นิดนึงว่าตัวเองสติแตกอยู่
เออ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเคลียร์ไปก็มีแต่พังเจ๊งกับเจ๊งนะคะ
ค่ะ
และเวลาแห่งความทุกข์ปรากฏว่าเขาก็มีปัญหาอยู่อยู่ในห่วงความทุกข์ต้องแก้ไขปัญหาอยู่จะไปเพิ่มปัญหาให้เขาอีก
อืม อืม
เขาก็ไม่มีปัญญาที่จะมาแก้กับเราเขาก็ต้องเอาปัญหาเฉพาะหน้าเขาก่อน
ค่ะ
นี่คือช่วงเวลาอันตรายที่ไม่ควรจะเคลียร์
เออ